สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม วันนี้ก็อยู่กับ CRF สามร้อย L เช่นเคยนะครับ วันนี้มาแนะนำนะครับ แนวทางการแต่งสไตล์ Enduro นะครับ คันนี้เป็นรถของพี่อาร์ตจากลำปางนะครับ ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็มาดูกันนะครับว่าแต่งอะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ เริ่มดูที่ด้านหน้าเลยครับผม การ์ดแฮนด์ Acerbis รุ่น X-Factory นะครับ Made in Italy แท้ ตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ดูใกล้ๆครับ ก็มีหลายสีให้เลือกนะครับ โครงด้านนอกจะเป็นพลาสติกหุ้มนะครับ ลายคาร์บอน นี่ ส่วนด้านในก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ สามารถยึดกับแฮนด์อ้วน Twin Wall ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ที่ใช้ยึดกับแฮนด์ผอม ยี่สิบสอง มิลได้นะครับผม ต่อไปครับ นี่ด้านหน้า จะเป็นสายรัดของ Acerbis นะครับ เป็นเชือกดึงนะครับ ทรงก็จะแข็งๆแบบนี้ ก็คือคนดึงเนี่ยจะดึงง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นทรงแบบนี้ให้อยู่แล้วนะครับ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ใช้รัดกับโช้คแบบนี้นะครับ สามารถปรับได้ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ดูที่แฮนด์ครับ แฮนด์ทรงนี้ก็จะเป็น Twin Wall เก้าเก้าหก นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ตัวนี้ตุ๊กตาราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ปลอกแฮนด์ครับ เป็นของ ProTaper นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นุ่มมือนะครับ นุ่มกว่าปลอกแฮนด์เดิมแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะใส่ถุงมือหรือว่าใช้มือเปล่าในการจับเนี่ยก็ไม่เจ็บมือนะครับ ลงมาอีกนิดนะครับ ก็จะเป็นการ์ดหม้อน้ำของ Super Zero นะครับ ชุดการ์ดหม้อน้ำก็ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ การ์ดเฟรมกับกันแข้งนะครับ ตัวนี้เป็นของ Thep วัสดุอลูมิเนียมนะครับ กันแข้งนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นวัสดุอลูมิเนียมหนา ห้ามิลลิเมตรนะครับ ส่วนการ์ดเฟรมราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย บาทนะครับ วัสดุก็เป็นอลูมิเนียมเช่นกันนะครับ ขาเบรกครับ นี่ ขาเบรกก็สามารถใช้ร่วมกับ CRF สองห้าศูนย์ ได้นะครับ ตัวนี้เป็นหัวพับได้นะครับ นี่ เป็นขาเบรกเดิมนะครับ งาน custom ให้หัวเบรกพับได้นะครับ แข็งแรงนะครับ ราคาประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับ มือเบรกมือคลัตช์ก็เป็นงานทรงเซต้านะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ระยะจับ สาม นิ้วนะครับ ระยะจับ สาม นิ้ว หรือใครจะจับนิ้วเดียวก็ได้นะครับ ส่วนมากเวลาเข้าป่าเราก็ใช้นิ้วเดียว เพราะว่า สามร้อย แอล ก็จะมี slipper clutch อยู่แล้วนะครับ บีบง่าย บีบนุ่ม
แล้วก็เกาะนิ้วกว่าเดิมนะครับ
ท่อแต่งนะครับ ก็เป็นสแตนเลสนะครับ จุกคาร์บอนนะครับผม ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ทรงสวยนะครับ ไปฟังเสียงกันครับ ขออนุญาตเบิ้ลประมาณนี้นะครับ เพราะว่า แถวนี้เสียงดังไม่ได้นะครับ ต่อไปมาดูที่ยางนะครับ ยางก็จะใช้ของมิชลินนะครับ ทั้งหน้าและหลัง เป็นมิชลิน Enduro นะครับ ยางหน้าใช้ เก้าสิบทับเก้าสิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ยางเบอร์ เก้าสิบทับเก้าสิบ เนี่ยจะใหญ่กว่าเบอร์ แปดสิบทับร้อย นะครับ หน้าหน้ายางก็จะกว้างกว่านะครับ เวลาเข้าโค้งก็จะโค้งได้ดีกว่านะครับ
ยางหลังใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเก้าสิบ สิบแปด นะครับ
จริงๆก็ใส่ได้ตั้งแต่ร้อยทับร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบใหญ่ๆก็ใส่ร้อยยี่ก็ได้นะครับ เพราะว่ากำลังเครื่องก็แรงเหลือๆนะครับผม
ที่ใครที่ใช้เบอร์ใหญ่ก็อย่าลืมถอดกล่องตัวนี้ออกด้วยนะครับ เพราะว่ายางเบอร์ใหญ่มันจะติดกล่องนะครับ สำหรับยางมิชลินหน้าหลังก็ราคาคู่ละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ล็อกยาง Motion Pro นะครับ ก็จะเป็นล็อกยางที่ ดีที่สุดนะครับในร้านเลยนะครับ งานก็จะสวยแบบนี้นะครับ นี่ สวยงามครับ ราคาก็เฉพาะหลังเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อย นะครับผม รวมๆของแต่งแล้วนะครับ ยังไม่รวมโช้คหน้าหลังที่ไปโมนะครับ ก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ